นายข้าวจี มานี่ มานี่เลย มานั่งลงตรงนี้ เร็วๆมาหาป๊า มาหาป๊า ใครทำ ใครทำ ใครทำเนี่ย กัดทุกเส้นเลย ฮะ กัดขาดทุกเส้นเลย ของข้าวจี่นะครับ ลืมถอดออกให้ แป๊บเดียวเองนะพาไปวิ่งแล้วลืมถอดออกให้มานี่ มานี่เลย นั่งลง มานี่เลย ไปไหนล่ะ พี่แผน ใครทำเนี่ย ใครทำ ข้าวจี ข้าวจีทำหรือเปล่า ฮะ ข้าวจีทำหรือเปล่าใครทำพี่แผนขอโทษแทนน้องหรือยัง ขอโทษแทนน้องเอามือมา ขอโทษหรือยัง เอามือมา <laughs> เอามือมา <laughs> จะโดนตี มาขอมือ เอามือมา พี่แผน พี่แผนพี่จีขอโทษหรือยัง พี่จีใครกัดเนี่ย กี่อันแล้ว วันนั้นก็ไปฝาก ไปฝาก ไปพักร้อนสองคืนกลับมาก็กัดขาด อันนี้เส้นที่สองแล้วนะคะพี่พี่ น่ะน่ะยังอีกยังอีกยังยังไม่สลดอีกยังไม่สลดอีก พี่แผน พี่จี พี่จีขอโทษหรือยัง ฮะ จีขอโทษป๋าหรือยัง ขอโทษหรือยัง ขอโทษหรือยังครับ อืม ไม่มีสลดเลยไม่นะไม่ทำหน้าสลดเล็ดอะไรเลย อืม ไม่เป็นไรเลยเหรอ แล้วใครทำเนี่ยหืมใครทำ ใครทำ ใครทำครับ เดี๋ยวป้าจะตีนะตีไหมให้ตีไหมขอมือก่อนขอโทษหรือยัง ขอโทษหรือยัง พี่ๆท่านไหนจะสมทบซื้อสายรัดอกให้พี่จี บริจาคมาได้นะคะ เส้นที่สองแล้วนะพี่ๆ เส้นที่สองแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงด้วยการ สั่งสอนเด็กๆนิดนึงนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย